สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับหลายๆท่านถามในสูตรนี้นั่นแหละนะครับก็เป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับเนาะคู่เดียวหนึ่งห้าออกมาหนึ่งหกครั้งก่อนสามเจ็ดออกมาสามแปดก็ถือว่าแสดงว่าเนี่ยในหลักสิบเนี่ยคงที่ไว้ไปเพิ่มในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะเออนะฮะเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็มาในคลิปนี้มาตามในที่ในสูตรนี้นะครับงวดแรกลงงวดสองอ่ะลงงวดสามจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะมาล่างเนาะสามเจ็ด สามแปด หนึ่งห้า หนึ่งหก หกหนึ่ง แล้วก็เนี่ยอาจจะมาดูกับสูตรวิ่งล่างนะสูตรวิ่งล่างก็อ่ะนี่แหละมันสลับเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าก่อนมันหลุดนะครับเนาะอ่ะล่าสุดก็มาหนึ่งแล้วก็จะมาดูในแต้มล่างนะครับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับซึ่งล่าสุดก็ออกไปที่ในหกหนึ่งนะก็ถือว่าทั้งสองสูตรเนี่ยนะครับชนกันในที่ในหกกับเจ็ดนะก็มาในเจ็ดนะนะครับแต้มล่างแล้วก็อ่าเนี่ยสูตรเนี่ยนะฮะก็งบน้อยเนาะ นี่ก็มาหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละครับในคลิปนี้จะมาดูในสูตรทั้งหมดนี้นะฮะก็ล่างแล้วกันนะอ่านะครับเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นเน้นๆล่างนะครับอ่ะ มาดูในแต้มล่างนะฮะงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับล่างออกไปในหกหนึ่ง หกหนึ่งนะครับอ่าหกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดนี่ก็แสดงว่ามาในเจ็ด อันนี้ก็หกหนึ่ง แต้มรวมล่างนะหกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ดอ่ะก็ถือว่าโอเคทั้งสองสูตรนะครับก็มาดูในสูตรแรกกันนะฮะ สูตรที่หนึ่งเนาะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเอาผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ในหก หก หก เก้า แปด สี่ สามนะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหกหนึ่ง อ่ะสูตรก็คือจะนำหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักหน่วยบนนี่คูณด้วยแปดนะครับ หลักหน่วยบนคูณแปดแล้วก็หลัก นะครับสิบล่างคูณแปดหน่วยล่างคูณห้าอ่ะหก ห้าเป็นสามสิบนะครับสามคูณแปดเป็นนะฮะในที่ได้ยี่สิบสี่ หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับแล้วก็หนึ่ง ห้าก็จะได้ห้า นะครับจับบวกกันสี่บวกกับแปดเป็นสิบสองเนาะสองบวกกับห้าเป็นเจ็ด ถึงขั้นตอนตรงนี้ในงวดที่แล้วแปด เป็นหกอ่า เพิ่มแต้มเนาะ ศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ย งวดก่อนเป็นสองเป็นเจ็ด สามอ่าใช่เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเพิ่ม เพิ่มลดอ่ะเพิ่มไปเจ็ดเพิ่มไปเป็นแปดลดมาเป็นหกนะครับเนาะอ่ะหก เจ็ด แปดนะครับสลับในสูตรที่หนึ่งนะครับ หก เจ็ด แปดนะงวดก่อนก็หก เจ็ด แปดนะครับอืมเลขชุดเดิมนะครับต่อไปในสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนะก็เอาผลในงวดที่แล้วนะก็จะเป็นในที่ในหก หก หก เก้า แปด สี่ สาม หก หนึ่งอ่าหาแต้มล่างนะครับแต้มรวมล่าง สูตรก็จะเป็นในที่ในหลักแสนคูณแปดหมื่นคูณห้า พันห้าร้อยห้า หน่วยบนห้ากับเก้า นะนะครับหกคูณแปด หก แปดเป็นสี่สิบแปด หก ห้าเป็นสามสิบนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ แปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้านะฮะในตรงนี้ก็จะลดแต้มนะสูตรบอกลดแต้มนะก็จะเป็นห้า สี่ สามนะครับอืมไม่ชนกันแล้วนะฮะห้า สี่ สาม สาม สี่ ห้านะครับ อ่ะแสดงว่าต้องมีสักสูตรนะฮะที่เข้าเอองวดนี้ยากเลยนะครับเหมือนไม่ชนกันเลยนะครับเนาะไม่ชนกันนี่ผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงนะครับผมว่าอ่ะนี่ใกล้เคียงไม่ห้าก็หกไม่งั้นก็อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเนาะ อืม เจ็ดจะมาอีกได้ไหมนะครับก็ไม่แน่นะฮะเนาะแต่งวดที่แล้วมาเจ็ดเลยนะ ก็อาจจะเป็นรอบนี้อาจเป็นหกก็ได้นะครับนะหกหรือห้าเนาะ หรือมาดูในสูตรวิ่งล่างนะครับนี่ สูตรวิ่งล่างวิ่งล่าง ก็ออกไปในที่ในหก หนึ่ง อ่ะโอเคนะฮะเนี่ยเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสูตรนะ ก็สูตรวิธีการคำนวณนะครับ ผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ในหก หก หก เก้า แปดเนาะ สี่ สาม หก หนึ่งนะชอบชอบเก้า แปดงวดที่แล้วไม่ออกเนี่ยมันไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะเออเนาะน่าจะมาหลักตรงนี้ข้างหลังหน่อยนะครับอ่ะสูตรนี้นะฮะก็นำหลักสิบบนคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับหน่วยบนก็จะคูณเก้า สิบล่างคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับสี่ เก้านี้ก็จะได้ในที่ในสามสิบหกนะครับ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับหกคูณแปด หก แปดเป็นสี่สิบแปด นะครับก็จับบวกกันหกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกับแปดเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่งอ่ะเพิ่มแต้มไปนะครับแล้วก็ลดแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับได้แล้วนะวิ่งล่างอ่ะผิดไหมเนี่ยเนาะตัวเดิมเลยนะครับ ตัวเก่าตัวเก่า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะ มาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็ รอลุ้นนี่ฮะ แล้วมาหนึ่งเนาะ นี่หลุด เนี่ย นี่เนาะอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะครับเริ่มเริ่มลงงวดแรกก็คืองวดนี้นะ อ่างวดแรกหลุดงวดสองเข้านะครับลองดูงวดที่สามนะฮะจะเข้าไหมหรือจะมาดูนะครับนะ ในสูตรนี้นะเพราะว่าเม็ดเดียวนะครับเพราะว่ามันก็นะตั้งแต่ในงวดนี้แล้วเนาะมันมาล่างมาล่างนะครับก็ล่าสุดน่าจะเน้นล่างนะครับนะเอา ผลในงวดที่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ หก หก เก้า แปด สี่ สามนะครับแล้วก็เป็นหก หนึ่ง หก หก เก้า แปด สี่ สาม ล่างหก หนึ่งนะครับสำหรับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะฮะหาหลักสิบนะฮะแล้วจะนำในหลักแสน คูณด้วยสองนะครับหลักหมื่นคูณสามนะแล้วก็หลักพันคูณเก้านะครับหลักร้อยคูณด้วยหกแล้วก็นะครับหลัก หน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่ห้านี่นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับก็นะครับหก หก สองเป็น หก สองเป็นสิบสองนะครับ หก สามเป็นสิบแปดนะครับ แมนบ่ล่ะอ่าแมนแมน เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แปด หกนะฮะแปด หกเป็นสี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่ง ห้าได้ห้าอ่ะจับบวกกันสองบวกกับแปดเป็นศูนย์นะครับอ่าหนึ่งบวกกับแปดเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่นี่ก็แสดงว่า วิ่งสี่ตัวเดียวหรือเปล่าซึ่งในตำแหน่งตรงนี้มาเลขวิ่งนะครับแล้วก็ในหลักหน่วยเนี่ยมักจะเพิ่มแต้มนะครับเนาะอ่ะหลักหน่วยหลักหมื่นดึงลงมาหก คูณเก้าคูณสอง ในหลักร้อยหลักหน่วยคูณด้วยเลขห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แปด สองเป็นสิบหก หนึ่ง ห้าได้ห้า หกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกับห้าเป็นแปดอ่า ตำแหน่งตรงนี้ต้องเพิ่มแต้มเนาะอาจจะเป็น อ่าแปด เก้าอืม สี่ แปดออกยากๆนะฮะเนาะ อ่ะนะครับถ้าจับชุดเดียวเม็ดเดียวก็ได้สี่ แปดนั่นแหละนะครับ หรืออาจจะเพิ่มไปเป็นสี่ เก้าหรือสี่ เจ็ดนะครับนะ หรือไม่อาจจะเป็นในตรงนี้มาเพิ่มแต้มนะอาจจะเป็นแปด ห้าเออเนี่ยเลขชอบเลยแปด ห้าเนี่ย แถมแถมแปด ห้าเนี่ย อ่ะก็ไม่แน่นะครับงวดที่แล้วชอบมากๆไม่มาไม่ออกนะฮะอาจจะมาออกในงวดนี้นะครับถ้าไปดูนะฮะใน เลขนะครับ สูตรล่างเมื่อกี้ วิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะไม่มีนะครับเนาะแต่แต้มล่างเนี่ยแต้มล่างมีไหมเนี่ย แต่สี่ แปดมันออกยากเนาะ แต้มล่างก็มี เอาห้าเอาหก ห้าก็ต้องเป็น ไม่มีเลยเนาะอยู่ในนี้แต้มล่างนะครับ มีสองมีหนึ่ง นะ อ่ะนี่แหละนะครับลองดูว่ามันจะมาอีกไหมนะครับซึ่งมันก็เนาะ ถ้ามันเพิ่มแต้มไปอีกเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนตรงนี้สามหนึ่ง สามเจ็ด หนึ่งห้า สี่แปด งวดนี้ออก ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนะครับเนาะอ่ะเป็นสอง สองหนึ่งสามแปด แล้วก็ในงวดที่แล้วเนาะ แปด สี่สามหกหนึ่ง เนี่ย ถ้าดูแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ มักเพิ่มแต้มไปตรงนี้ เจ็ด เจ็ดเพิ่มไปเป็นแปด เออนะฮะเนี่ยปกติมันจะชุดเดียวเนาะแต่มันต้องเพิ่มแต้มไปนะครับนี่ ล่างนะครับล่าสุดอาจจะเพิ่มไปก็ต้องเป็นสี่เก้า สี่แปดออกยากๆเนาะเขาบอกนะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับเนาะอืมหรือมันจะลดแต้มนะเป็นสี่เจ็ดนะครับก็ลองลองนำไปลุ้นกันนะครับถ้ามันจะมา ตรงนี้มันพอจะได้ไหมอ่ะในแต้มล่างมันก็มีอยู่เนาะสามถ้ามาสี่เก้านะครับสี่บวกเก้าเป็นสาม นี่ก็มีอยู่นะครับ อ่ะโอเคแล้วกันนะครับอืม เหลือเหลือเหลือสูตรหนึ่งนะฮะ เหลือสูตรนี้ เนาะอืมเดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวนะครับว่ากันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไม่ คำนวณไม่ยากนะนะครับอ่ะ คำนวณก็คัน แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับสูตรนี้ ก็เดี๋ยวมีชุดสรุปนะชุดสรุปในงวดล่าสุดนี้ไม่เข้าเนาะ เขาแน่รุดแน่นะครับเนาะเขามาสองงวดติดติดแล้วนะฮะ อ่ะผลในงวดที่แล้วนะครับ เผื่อมันจะเลขมันจะเผื่อมันจะชนกันเนาะนะครับหก หกหกเก้าแปดสี่สามหกหนึ่ง หกหกเก้าแปดสี่สามหกหนึ่ง ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่าง ใต้คลิปกันได้นะฮะอืมอยากได้สูตรหกตรงๆบอนะครับเนาะ นะครับเผื่อมันจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะนี่เผื่อมันจะไปเข้ารางวัลอื่นเนาะอ่าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยกัน นะครับหลักแสนห้า หลักร้อยหลักสิบห้ากับเก้าหลักหน่วยหก หกห้าแปดแปดนะครับแปดแปดได้ หกสิบสี่ หกห้าหกเก้าห้าสิบสี่หนึ่งหกได้หก ได้สี่ นี่หลักสิบบน หน่วย สี่เจ็ดนะฮะเป็นยี่สิบ แปดหนึ่งเก้าได้เก้าบวกกันได้เจ็ด หลักพันหลักสิบบนหน่วยบนสิบล่างเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่ สามเป็นสิบสอง สิบสองนะฮะก็จะบวกกันเป็นเก้า สี่ หก อ่ะ เม็ดเดียวนะครับสี่ สี่ เจ็ด หกนะฮะ สี่ เจ็ด หกนะนะเมื่อกี้สูตรนะครับ เม็ดเดียวนะครับมีมีเลขสี่ด้วยนะครับ อ่ะมันอาจจะเป็น นี่นี่นี่ นี่นะมันอาจจะไม่เพิ่มแต้มแล้วก็ได้มันอาจจะเป็นลดแต้มเป็นเจ็ดหรือเปล่านะครับสี่ เจ็ดก็ ก็เลขก็สวยอยู่นะครับเนาะ อ่ะนะครับชอบเลขไหนตัวไหนก็นำไปพิจารณากันนะครับอ่ะมาเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วนะครับในสูตรนะโดยเฉพาะในสูตรชุดเดียวนะครับในสูตรนี้อ่ะยินดีด้วยนะครับงวดที่แล้วผมก็บอกว่าให้เพิ่มแต้มไปแหละเพราะว่าครั้งก่อนมันเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ